สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นวิกผมแท้รุ่นนี้เลยนะครับผมจะเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นทรงผมซอยสั้นนะครับผมพิเศษของรุ่นนี้นะครับคือ งานดัด volume นะครับผม นี่นะครับงานดัด volume มาแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นด้านหลังของเขานะครับผมรุ่นนี้นะครับจะเป็นงานทอมือแบบ SILK นะครับผมจะเป็นงานทอมือบริเวณขวัญนะครับผมจะเป็นงานทอขวัญหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม นี่ด้านข้างของเขานะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นงานทอขวัญแบบ SILK นะครับผมจะเป็นงานทอขวัญหนังศีรษะเสมือนจริงที่ผมบอกไปนะครับผมนี่นะครับ เส้นผมสุขภาพดีแบบนี้เลยนะครับผมถ้าลูกค้าได้รับไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำการใส่ให้ดูกันนะครับผม ตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผมอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผมเราสามารถปรับระดับความแน่นได้นะครับผมว่าเราต้องการให้แน่นแค่ไหนนะครับผม สิ่งสำคัญของการใส่วิกนะครับจับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับวิกจะมีจอนอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการใส่ให้ดูกันนะครับผม จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ความยาวเส้นผมนะครับเราสามารถเอาไปตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับด้านข้างของตัวงานนะครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับผมด้านบนนะครับผม ถ้าด้านหน้ายาวไปเราสามารถดึงกับหลังได้นะครับผมแต่ถ้าถ้าด้านหน้าสั้นไป เราสามารถดึงมาด้านหน้าได้นะครับดึงพอประมาณ ตามที่เราชอบนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับทรงนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และช่องอาตี๋วิกผมนะครับผมต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ